เฮ้ยไอ้เหี้ยคนดังนี่หว่า
ระเบิดน้อง
แตกรัวเลย
ดังเฉย
ไอ้เหี้ยก็
เอ็นได้ก่อนเอ็นได้ก่อนดิ
ที่เขา
ยิงนี่เอเดด้า
มึงยิงเอเดอาดิไม่ใช่ยิงกู
มาดิ ยิงดียิงดีน้อง
ตีกันหมดเลยว่ากันเถอะ
น้องแตกกันนะเอาดิ
เอ้ยฝั่งเรามีสี่ตัวเองนะ ฝั่งเรามีสี่ตัวเองฝั่งกูมีสามอ่ะดิ
ลัตตี้ลัตตี้ที่หนูชอบกินชาบู
เออไม่พิบเลย
ที่พี่เอิร์ธ
นี่ไงคนดังมาแล้วเนี่ย
ตายนะ
ใครตีไอพี
ตัวกระโหลก
ใครตีไอพีครับ
ไอ้พี่โตมานะ
ใครตีไอพีใครตีไอพีใครตีไอพี
ตายเนี่ยนะ
ใครตีไอพีใครตีไอพี2S 3 S R ได้หมดครับพี่
เฮ้ยกระตุก ไม่ตายไม่ตายโอ้โหโดนละ
อันนี้
ไอ้ไดโน่ตีใหม่หน่อยกูแพ้
เฮ้ยปั๊มยาเปิดปั๊มยาว่ะเอาตัวนี้ก่อนเลย
นี่เอิร์ธอยู่นี่เอิร์ธอยู่นี่
บริการน้อง
มึงเอากูคนเดียวเลยไหม
ไอ้เอิร์ธถ้ามึงโง่อ่ะมันก็ต้องเอามึงก่อนเลย
ตายแล้วน้อง
เฮียเจอย่าแรงเฮียเจ
ไอ้เหี้ยคน
ตายตาย
ดังไอ้คนดัง
อย่าแรงไปอย่าแรงไป
หนึ่งได้หนึ่งได้
อุ้ยอุ้ย
โคตรเยอะ
หนึ่งได้อะ แต่นะเอาเล่นอะไรไม่รู้อ่ะแต่นะเล่น
เฮ้ยผมง่วงนอนลนหาตัวไม่เจอ
กูไม่ได้ไปท้าเขาเลย
มาดิ
แต่หนึ่งได้อ่ะ
เย้
ดูถึงไหนคือตัว
ไม่เรียกโหดอย่างเดียวเลย
ไอ้ไดโน่มันคมนะเว้ย
เนี่ยเอามาดิเอามาดิ
คมหรือว่าโป
มันคมมันคม
โคตรเยอะเลย
คมโปป่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้อง
โอ้โหโคตรเยอะ
เนี่ยมาดูผมมาดูผม
แล้วไป
เอาดิน้องพี่กำลังไปเอาดิน้องพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ไปเลย
เฮ้ยตีไปดิโหล
ตายนี่จะตายเหรอ
หาตีครับ ฮัลโหล
ไปแล้วพี่อ่ะ
ตี ตี18
โหล
หวยนะครับ
กูมีอีก3เซตละเพื่อ
เฮ้ยตาย
ไปแล้ว
หาตี้หาตี้
เดี๋ยวมึงตีพ่อบ้านตุ๊กตาให้กูดิ
หายหมดของหายหมดได้แค่ปืน
18ดิตี18
โดของว่ะ
18หาตี้หาตี้
ไอเอ๋อดึงนี้ไอปาล์มนะปาล์มนะมึงแดงหัวนะปาล์มนะปาล์มนะ
หัวเอสอาร์
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนดังกันเลย
เฮ้ยมึงขายไหมเนี่ย
ไหนมึงรับพี่ปะเนี่ย
น้องรับพี่ไม่ค่อยเก่งอ่ะเป็นทำร้ายพี่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูตายเหี้ยปืนแม่งแรงจังวะ
193หัวไอ้ด้าหาและตัวหรือปืน
เฮ้ยโหล
พี่มึง1-1
ไหนมาดูดิ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
น้องเองโหดว่ะ
ไอ้มึงลง
9 3
ใจเย็นไอ้ไดโน่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นใจเย็นเขาบอกอยู่ใจเย็น
0 5 8 4
โหดจะเลย
ได้แล้ว
เหี้ยควายมันตกลอยหลังจะตายลูกลูกลูกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะพานุวัฒน์อะไรนี่ไหม
ใช่ใช่
เชื่อชื่อเด็กได้เลยว่ะเอ้าน้องกูจะตายตายแล้ว
แล้วสตรีมเมอร์ได้ไหม
กูตายสองรอบแล้ว
รับดิ
สตรีมเมอร์กูขอตัว
เยอะกูกับล่วงไอ้เหี้ยไม่เดียว
เออได้แล้วเว้ยได้เรื่องของเลย
สตรีมเมอร์สตรีมเมอร์กูขอตัวสตรีมเมอร์
หาซื้อวี
มาโห
ยิงตายเพื่อน
เจนี่มีวีหกป่ะ
อะไรนะ
หาซื้อวีหก
น้องมาตัวเลย
เพื่อนกูยิงตายสตรีมเมอร์กูขอ
สตรีมเมอร์โดแล้วครับเอ้ยไม่โดเว้ย
ไปได้ปืนวะ
ผมยิงพี่ผมยิงพี่หาซื้อวีหก
ไม่รู้ได้ไง
ไอ้หัวเออาหาได้ปืนหัวเออาหาได้ปืน
กับผมแม่งกับผมแม่งคนดัง
หัวเออาหาได้ปืนหัวเออา
ตาย
แบ่งกันครับแบ่งกันด้วยหัวเออาหาได้ปืนหัวเออาหาได้ปืน
โอ้โดนเล่นอาลุมกับตาย
หัวเออาหาได้ปืน
ก็เจ็บอ่ะมาพี่
เอา
มีหวยได้ลงมาแล้วหวยได้แล้ว
ตาย
หัวเออาหาได้ปืนหัวเออาหาได้ปืน
อะไรนะ
เอาดิ
ห้าวีห้าเล่นก่อนนะ
แบบให้ฟรีป่ะล่ะ
ให้ฟรีดิ
เฮ้ยจัดไปครับพี่ชาย
มันก็เหมือนเก่าอ่ะมันก็เหมือนเก่าอ่ะ
ไอ้ดีขึ้นหน่อยไง
มันช่วยอะไร
ไม่ดีอ่ะเท่าเดิมเลยอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ความเท่
ชั้นไหนชั้นไหน
ความเท่อะ
พี่ครับ
หัวเออาหาได้ปืน
ไอ้พี่อยากเป็นหนึ่งคนตังเหรอไม่ได้เป็น
หัวเออาหาได้ปืน
มาเว้ยกูมีนิกมาเลย
เหี้ยเกือบล่วงเฮ้ยโดนปิดประตู
เอ้ยพี่สตรีมเมอร์เดินตามผมพี่ผมโหดสุดแล้วในเซิร์ฟอะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเจ็บๆเนี่ยมันพี่
เหี้ยผมตาย
ไอ้เหี้ยทำไมพี่เราไม่หัวสตรีมเมอร์
เอาได้ไงวะ
ที่เมื่อกี้มันยิงพี่เฉยเลยเนี่ย
SR กูเสียไปสาม
ขบวนจัดไหนเนี่ย
พี่มึงมาช่วยกูดิไอ้เหี้ยไอ้คนดังเหรอแม่งโดนกู
ไม่เจนนะ
เนี่ยไม่อยู่นั้นหมดไอ้ เฮ้ยมันเอากูคนเดียวมันแค่อะไรกู
โคตรเยอะ
เอาดิไอ้เหี้ยมึงเอา SR ดิสัตว์ไม่ใช่เอากู
เอามึงไงเด็กเป็ด
เอากูหนึ่งเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
มี
เด็กนี้ไม่รอวิชา
หัวมีปืนสามเมตรหาแรกหัว
มาดิมาดิ
ไม่รอวิชาจัดเลย
มาเดี๋ยวนะ
หัวเออาหาหัวเออาหาได้ปืน
อยากได้หัว
ตาได้หนึ่งแม่งเลย
มีหวยได้
หัวเออาหาได้ปืนหัวเออาหาได้ปืน
หวยได้หาได้3 เอส
ตาย
โอ้ชั้นห้าโคตรเยอะเออาก็มี
อาจารย์ได้
เฮ้ยเฮ้ย
จะเล่า
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
จะเล่า
ได้เด็กดีกว่า
จานข้าว
ไปน้อง
มันไม่มีใครรู้ไหมนั่นอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
ไอ้คนดังอ่ะคนดังอ่ะ
ยิงอยู่
เยอะเยอะโดนกูตายแน่
ชั้นสี่เหงาสี่บักเหงาเขาบอกสี่บักเหงามาก
สี่บักเหงา
เขาบอกว่าสี่บักเหงามาก
คนดัง
ครับจัดก็จัด
มาจากไหน
เฮ้ยกูตาย
เอาเอเดอาดิ
ไอ้เหี้ยมึงโดดมาตายเลย
สามสองหนึ่งออกมาออกมาเอา
เอเดอาเอเดอา
เอ็มเจ้ากูดิรอดู
ดิเหี้ย
เออน้องเอาไอ้อาดิ
กูเป็น SR ตัวเดียวมั้ง
กูหนีก่อนเลยเดี๋ยวชิบหายเลย
เขาเห็นมึงโง่สุดเปล่า
มีเออาร์และ3 S ครับมีเออาร์และ3 S
มีหัว SR หาแลกปืน SR
เหี้ยพี่มึงจนอะไรกันขนาดนี้วะต้องหาแรกเลย
จนสิพี่
ไหนเอาคนดังบอกสี่บัคเลย
ไอโอ้มึงเอาปืนมาให้เพื่อนกูดิหัว SR หาแลกปืน SR
ไม่หันให้ไอ้เหี้ย
พี่กูโดนดิ
ไอ้สิบ้านหน้า
เลยเลือดไหลเป็นน้ำเลย
หาที่เพิ่มหาที่เพิ่มหาที่เพิ่มขอเล่น3 SR หาที่เพิ่มหาที่เพิ่มขอเล่น3 SR หาที่เพิ่มหาที่เพิ่มขอเล่น3 SR
มึงตี้ใครมึงหาที่เพิ่มตี้
พี่อย่างน้อยเลย
ดูตรงไม่ตี้กับเนี่ย
กูซื้อได้ป่ะกูซื้อได้ป่ะเดี๋ยวกูแถมของให้ด้วยฮะไอโอกูซื้อปืนมึงได้ป่ะ
เดี๋ยวไปเล่น
หัว SR หาแลกปืน SR
สีบักเหงา
สีบัค
สีบักเหงา
มีหวยได้
โคตรเยอะไว้สิ
เฮ้ยเออสีไหวสีบัคพี่พี่กูโดนพี่กูโดนสีบัค
ที่ดาดฟ้าก็จะเต็มเลยเนี่ย
มึงมาสิ
กำลังไป
เฮ้ยแตกแตกแตก
มาแล้ว
สีบักสีเมอร์สีบักสีเมอร์
จริง
สีบักสีเมอร์สีบัก
จริงวะ
เขามาทำคลิปเขาไม่ได้สตรีมเมอร์
มันเรียกอะไรก็ของกูเลยกูเสือกอะไรเนี่ย
เออที่ยังมีบทอ่ะ
ภาษากัน
เอมมี่กูแจกกูว่า
เขาไม่ได้ใส่แว่นเหมือนพี่
กู
โอ้โห
ว่าปืนอาร์นะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ฮัลโหลคนดังอ่ะอยากหนึ่งหนึ่ง
อุ้ย
อยากหนึ่งหนึ่งอยากโดนอะไร
ใจเย็นน้องชาย
อยากลองตัวละครแอดมิน
เขาบอกมึงเลิกขอตังค์แม่ก่อนอ่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มึงอ่ะมึงเลิกจนก่อนเลยควายมึงเลิกจนก่อนเลย
เย้จนเฉยไม่ได้เล่นเป็นละครแจกนะครับ
โอ้ยปิดผม
เอาไอ้เหี้ยกูเล่นตัวละครแจกแต่กูก็มีเซ็ตเล่น
มึงก็ซื้อได้มึงก็ไปหาคนมาปล่อย
มีอะไรอยู่เลย
ควายยังหาแรกสุดอยู่เลย
เฮ้ยสี่บัคเนี่ย
แรกอะไร
ไปไหนกัน
อะไรเลย
ไอ้มึงอย่าด่า
โอ้ถ้าเป็นของ
สี่บัค
หาที่เพิ่มหาที่เพิ่ม
เออรออะไร
หาที่เพิ่มหาที่เพิ่มใครที่มากระพีชหาที่เพิ่มใครที่มาพีช
กูตายที่กูโดน
หาที่เพิ่มใครที่มาพีช
โอ้เล่นอย่างบื้อเลย
จะได้ของฟรี
เออเราต้องโทรศัพท์เอ็กซ์ป่ะ
มาสี่แล้วที่มาน้อง
ว้าว
ที่หวยได้นะ3 S ครับหวยได้นะ3 S มีหวยด้าและสามเอครับ มีหวยด้าและสามเอครับคุณเดียว
มาไหนคนไหนคนไหน
กี่เซตอะ
อยู่ตรงไหน
อะไรบอกใครเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนมานี่ดิ
โคตรเยอะอี
กี่เซตล่ะ
เออมาหน้า
ไม่เวิร์กว่ะสี่วักอะ
ไอหวยดาหาแลกปืน
หาแรก SSR ครับมี
สีบักอย่างเยอะเลย
ครับ
เอาไปเล่นนะ
มี SR อยู่มี SR อยู่20เซตและ SSR ครับให้แรก
หวยดาหาแลกปืน
3S กูมี20เซนแล้วกูเบื่อเล่นเอ็ก
หัว SR หาแลกปืน SR
ว่าตายแน่
ดับพูด
โอ้โหเล่นไม่ลดบอกตาย
ๆเฮียแม่งอย่างบังเลย
มันอยู่ไหนนะวะ
แม่งคนบังบังบัง
เล่นไม่ลดเลย
เปิดไม้เลยนะนึกว่าไม่เปิด
ถ้ามึงบังไงเหี้ยเลือดรถมั่งไอ้
เออไก่บังเลยพี่
ไม่ได้ดีกว่า
มันยิงกูไม่โดนเลยยิงผมไม่โดนสักเม็ดเลย
ไม่ตีมครับไม่ตีมขี้เกียจ
ไปน้อง เดี๋ยวไป
ตีบังเหงาตีบังเหงาไม่ตีหรือไม่มีคนดู
ไปเถอะสีบักอะ ตีแมวอ่ะ
ตีบังเหงา
เออขอโทษแล้วกันที่ไม่ดัง
ตีบังเหงา
ขอโทษ
อุ้ย
ไม่ดังขอโทษ
ไหวเนี่ยเหรอกูไม่ช่วยแม่งแล้วไอ้เหี้ย
โดดลงมาพี่โดดลงมาเยอะจัดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหนูจะเป็นน้ำเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหสีโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ในเครื่องกรองน้ำอ่ะ
ไอ้เยอะยิ่งหมายเลยสีบักอะจะปิดประตูอย่างเดียวเลยกูเล่นไงวะเนี่ย
ตีบังเหงา
เหงาต่อไปนะพี่เหงาต่อไปนะ ตีบักไอ้เหี้ยตีบักตีบัก
กูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวนวิ่ง
เออจริงจริง
มี SR
เฮ้ยเด็กมันนี่เป็นเหี้ยบ่นไปพักเลยวะ
ผมไม่แหละ
ปืน NSR
ไปแดงดีกว่าเดี๋ยวผม
ขอคนไม่รับอย่าน้ำลายเยอะ
ผมมีปืน NSR นะขอ
เอา SR กี่เซตอะ
5 เซต
เขียนไม่เห็นเหี้ย
เอมี่เบอร์16กัน
โอ้ย
2เซต
ขอโทษดิคนดัง
มาเดมาเดมา
3เซต
อย่าโลภอย่าโลภ
หัวหาแลกปืนหัวดาหาแลกปืน
เฮ้ยพับจอ
หวยดาหาแลกปืน
พับจอ
หวย SR และ3เซต
พี่ชายอย่าลุมได้ไหมล่ะพี่ชายเอ๊พี่
เชื่ออยู่เชื่ออยู่เชื่ออยู่
เฮ้ย
มึงช่วยอะไรพี่
ช่วยกูด้วยมึงหันสวนดิมึงหันสวนดิกูมาแล้วเอ้ามึงไม่หันสวนอ่ะ
คนไหนเหี้ยหนี
เอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
SSR อุ้ย
เฮ้ยยิงเลยได้ดิ
เล่นสามไม่ทันพี่เล่นสามไม่ทัน
โอ้ยไอ้เหี้ยคนดัง
รอมึงหันสวนดิมึงอย่าวิ่ง
เล่นสามไม่ทันเล่นสามไม่ทัน
โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งอย่างเดียวเลย
ไม่ได้เป็นไร
สามไม่ทันเล่นสามไม่ทันพี่
แค่โผล่ตัวมา
เล่นสามไม่ทัน
เอามึงยิงมึงยิงโอ้โหอย่าพูดเยอะ
มึงเอารหัสกูไปเล่นเลยไหม
เล่นสาม
ตามมาเดี๋ยว
มึงเอาของมาให้กูบอกมึงเอาของให้กูเล่นต่อไอ้เหี้ย
เล่นสามไม่ทันพี่เล่นสาม
ไม่หลับ
มาดิคนดังมาดิ
เล่นสามไม่ทันพี่เล่นสามไม่ทันพี่เล่นสามไม่ทันพี่
โอ้ย
ตาตา
นี่ครับ
ไอ้หน้าแตก
คุยเก็บของ
เล่นสามไม่ทันเล่นสามไม่ทันเล่นสามไม่ทันพี่
นี่ไงเนี่ย
ใครได้ปืนวะใครได้ปืนนี่นะคนแรกได้เอาหัวแรก
สั่งกระทำการตาย
น้องเองตายได้ไง
เล่นสามไม่ทันพี่สามไม่ทันพี่เล่นสามไม่ทันพี่
โอ้ย
มีหวยด้านนะ3เซต
กูอยากหนึ่งกับคนดังนะกูทนไม่ไหวอะ
อุ้ย
เดี๋ยวน้องวิ่งไว้น้อง
เปิดไป
เดี๋ยววิ่งวันนี้
หวยด้านแล้วตัว
ไอดีเอ็นดีวิ่งวันนี้น้อง
ไดโนไดโนคือไดโน
ตายละ
เลยน้อง
3 เอสอยากแตกครับมี20เซต
เฮ้ย
อยากได้ SR เฮ้ยคนดังมึงหนึ่งไว้ มาดิมาดิพี่มาดิพี่มาดิพี่พี่เอ็กพี่หมี มาดิพี่หมีจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะ
ของหมดเลยเด็กกัน
พี่หมีหนึ่งหนึ่ง
ไม่น่ายิงจนหมดเลย
เอาละห้าเอาละสามเมตรอะ
ดีละ
เอาละห้าเปล่าเล่นหมดเลยไว้
เปลี่ยนตัวละครไหมล่ะ
มาดิมาดิมาลงมา
ไม่เอาเอาเซตเดียวพอ
ดีโน่ดีโน่ที่มามีตั้งเยอะเล่นเอาละห้าไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวหมด
มีอยู่สาม
ตีไปดิตีไปดิ
ที่มาที่มา
ตีไปดิ
กูข้างหลัง
เป็นพี่เป็นน้อง
แหละวะไอ้เกมหนึ่งหนึ่งนะสองเอสกับกูเหมือนเดิมโอ้โหไว้ก่อนเลย ตัวได้ไหมอ่ะ
มี
รับหารับบริจาคที่ทำเนี่ย
มีปืน SSR แล้วขอ
เอาเวลากี่เซแต่ลำดิบจะแรก
สาม
เฮ้ยเมื่อแต่พูดกันอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่สตรีมเมอร์กูจะแตกวะเนี่ย
ไม่แตก
พูดอ่ะเอา
เหี้ย
เอาสาม ไม่ได้พูดอ่ะ
เกือบตายเหี้ย
ก็มึงไม่พูดอ่ะแว่น
ไวนะไอ้เหี้ย
ปืน SSR นะ
เก็บไว้ให้ไงเก็บไว้ให้
SR สองเซตแล้วแถมสามเก็บไว้ให้ได้ไหม
SR สามเซตแถมเลยนะ
ไม่ SR สองเซตแถม S สายแถมสาย S ให้ห้าเซต
โดดิ
เอาบอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูสามเซตนะ ไม่ใช่ SR นะ
นี่นาแต่
โอ้ยตาย
SR อยู่20เซตหาอะไร SR ครับ
มาเด็กมาเด็กคนดังเนี่ยคนดังไม่ก็ไม่สูง
มาเด็ก
มาดิ
มาเด็ก
โอ้เยอะเกินนี่โดดไม่ถึง
แว่นตายนะแว่น
ลืมกดสเปคบาร์ลก ไปแดง
หาแล้วหนึ่ง SR สามเซตครับเรื่อย
มาดิแว่น
ๆไว้ก่อน
มีของหา
ก็มาดิแว่น
มีของหาแลกปืนสามเมตรครับมีของ
เรียนหนึ่งมาเรียนห้องไหน
ก็มาก็มาก็มา
มีของหาแลกปืน SSR บวกเงินให้ครับมีของหาแลกปืน SSR
ห้องไหนว่า
มีของหาแลกปืน SSR บวกเงินให้
หัวเต้สามเซต
โอ้โหก็เยอะ
ไม่มีเศษมีครบ
เฮ้ยไอหัวตี้มึงตี้คนไปเยอะๆแค่นี้
เออกูให้จริงอยู่แล้วล่ะ
แค่นี้ไม่พออีกเหรอวะ
ไม่มีนัง
ตัว SR หาแลกหัวหรือปืนพี่
กูให้อย่างนี้เอา
ตัวแรกหัวมาเด็กตัวแรก
มา พี่ได้เลยวะ
แค่นี้ไม่พอ
ให้แค่สี่พอสามเดือน โอ้ แรกเปล่า
หัวเตะด้วย
ไม่มีอ่ะ
หัวเตะอันนึงอ่ะต้องมีดิ
ไม่มีไม่มีเจ้าไม่เอาเห็นไหม
คนดังอ่ะหนึ่งอ่ะมา สื่ออะไรดีวะ
แตก
เอาไป มีของอะไรของ S S R ครับให้ S R สองเซตแล้วก็แถมสายให้อีกห้าครับของเต็มอ่ะเก็บ
เตะ
เย้เย้
เฮ้ยได้
ได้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 
ตายเลยไม่ถึงเพิ่งหลอดเลยนะ
เร็วๆดิไอ้เหี้ย
เจ็บแล้ว
จะตายจะตาย
ไม่เล่นหรอก
ไอ้สัตว์ SSR เลือดกูยัง
ไม่เอาของไอ้
เลย SSR เนี่ย
บอก
จะตายรั่วเลย
เก็บ
เรือไม่ลดไปเหี้ยแล้ว
ไป
ในกระเป๋าดีเรียก คนหนึ่งครับ หาเรื่องของ SSR ให้ได้ไหมให้ SR 2เซต
เจ๊หน่ะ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 เรื่อง17ไอดีโน่เจ๊หน่ะเรื่อง17ดีโน่ดีโน่
กูโดนแป๊บนึงพี่แตกนะพี่แตกนะ
ไอเดโนมันหาที่คนเดโน
เออโดนแน่นอน
ยิงจนไม่หมด
ไอที่มา
เฮ้ยหนึ่งไหมพี่หนึ่งไหมหนึ่งบ้า
ไม่หมดไม่ก่อน
ไอที่มาพีที่มาพีที่มาพี
โอ้เออโอ้
เดโนที่มาพีเดโน
ไม่หมด
ที่คนเดโนเนาะ
คิดหลงพิษตาย
ฮัลโหล
ไม่อยู่เลยจัดอ่ะ
19 19ตีไป
โอ้ไม่มีซื้อแม็กก่อนนะ
เลือดร้อนนะ
ที่ไปที่ไปเดโนเนาะ
ซื้อแม็กก่อนเอาแม็กไปบ้าง เก็บของด้วย
จริงเลย
ร้องเลยเฮียร้องเลย
โอ้แม็กยิงจนหมดอ่ะ
เออเป็นที่พี่น้องมา
เกมเล่นเรา
เดี๋ยวไปหนึ่งดีกว่าไปหนึ่งเด็ก
เฮ้ยตีพ่อบ้านจุดเก่าไปดิ
เด็ก
ไอ้โดย
เด็กมันท้ากูหนึ่งว่ะ
ตีพ่อบ้านจุดเก่าไปยัง
มาดิ
ดีโน่ตีดีโน่
ว่ามันโดนเกมกินนะ
ดีโน่
ไอ้ตัวโดนเลย
มึงตีดีโน่19อ่ะ
ใจเย็นดิน้อง
น้องอย่าเพิ่งร้อง
คนทำคลิปไปไหนแล้ววะ
นี่ไงรอโดนอยู่
เปิดเพลงนี้ฟังเปิดเพลงนี้ฟัง
คือมึงก็ออกตีแล้วเขาดิเยี่ยมไปก่อแดดเขาทำไม
ไปอ่ะมึงไปอ่ะ
เขามีที่แค่3 คนเอง
รอ3 คน
มีไปอ่ะมีไปไปแล้วก็เพื่อนหายเกียร์ไป อย่าไปโกงอย่าไปเกียร์ มาไปนี้เว้ย
โอ้โห
เขาโดดแน่
โอ้โหเต็มระบบ แล้วก็ต่อเจอคนละแถมเลย โอ้โหตัวถึกนี่มา นี่ไง ตัวถึกเหรอโดนดิ
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วเขาตีมั้วะ
รออะไรน้อง
คนทำคลิปนี่หว่า
ใช่ครับ คนทำคลิปเองครับ ไม่โดน มา แล้วมันจะตายเหรอไม่ผมหนีทำไม เม็ด โอ้โหเหลือ31ตัวถึกไปเปล่าวะ ใช่เหรอวะ โอ้โหผมยิงเยอะอยู่นะ เหลือ31ได้ยังไงวะ2แปลกๆนะ ไม่ตาย โอ้โห ผมเล่นต้องเล่นมุมบักละ ผมตายดิ กับตาย ไม่โดน ตายแล้วเริ่มง่วงแล้ว นี่ไง มือนิ่งไปดิ โดนมือนิ่งแบบมือนิ่งจัดๆอ่ะ <coughs> นี่ขนาดอยู่ซ้ายเนี่ยถ้าอยู่ขวาไม่ได้เดิน เป็นไง น้องชายพี่ พี่คมปะ โอ้มันมีอีกว่ะ ไปนะ ยัง โอ้โห อันนี้ไม่โดนนะครับ โอ้ เกือบหลับชุดแรก นี่ไม่โดนเมื่อกี้อุตส่าห์จะวัด สุดใจแล้ว เริ่มยิงไม่โดนละเริ่มงงละอาการเริ่มมา วัดระยะไกลเลย อย่างนี้ เกือบหลับ ไม่ยิงไม่โดน เมาส์เปิดเมาส์เปิดเมาส์เปิด โอ้ย เกือบหลับเนี่ย มันเอาผมจริงวะ เอาจริงเหรอมาดิ ผมไม่ตาย มาตอนนี้ผมวัดเลยมาไม่ไหวละ มา วัดเลย โอ้โห ก็อยากวัดไม่วัด ทำไมน้องชายพี่ ตอนนี้มันนานแปลกๆว่ะ นี่ไง ก็มาแล้วกันทุกคนก็ใครที่เล่นเซิร์ฟ NamthipZ ก็คลิกที่กลุ่มให้ข้างล่างนะก็เจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย